นี่คือการแจ้งเตือนฉุกเฉินพายุฝนเพชรสายรุ้งจะพัดเข้าสู่พื้นที่ทั่วภูมิภาคตลอดทั้งคืนนี้ ฮะ
พายุฝนเพชรสายรุ้งเหรอ
อ่าฮะ
อาจจะมีเงินหล่นลงมาจากฟ้าก็ได้นะ เจ๋งสุดๆไปเลย
เจ๋งสุดๆเหรออันตรายสิไม่ว่าเพชรน่ะมันแข็งมากเลยนะจำไม่ได้เหรอโดนเพชรหลงมาใส่ตัวแบบนั้นคงเจ็บน่าดูเลย
ก็จริงนะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะดูบ้านเราซะก่อนมันทำมาจากไม้ มันทนพายุนี้ไม่ไหวหรอก เพชรจะตกลงมาใส่บ้านเราจนกลายเป็นกองเศษไม้นั่นปัญหาใหญ่เลยนะนั่นน่ะ
นายพูดถูกเลยเจเจแล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
เราไม่มีตัวเลือกอะไรมากนักเราต้องสร้างที่หลบภัยจะได้รับมือกับพายุเพชรนี่ไหว
เจ๋งมากเลยมาทำกันเลยดีกว่า
เรามีเวลาไม่มากแล้วที่หลบภัยจะต้องเสร็จก่อนที่พายุจะเข้าคืนนี้ อย่างแรกเลย เราต้องทำที่หลบใต้ดินเพราะงั้นเริ่มขุดกันเลย มาทำบันไดกัน ค่อยๆขุดไปทีละบล็อก นั่นแหละน่าจะลึกพอแล้วเอาบันไดจริงใส่ลงไปได้เลย
เยี่ยม
บันไดอิฐหินนี่จะต้องแข็งแรงมากๆแน่ ดูดีเลย ต่อไปก็มาฝั่งนี้บ้าง ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่างของเราเอาล่ะไมกี้ เพชรจะตกลงมาจากบนฟ้าใช่ไหม
ใช่
งั้นเราก็ต้องการหลังคาที่แข็งแรงมากๆที่จะสามารถทนแรงกระทบของมันได้ฉันว่าใช้เหล็กดีกว่า
ฟังดูดีเลย
จริงๆเราควรใช้เหล็กทำที่หลบภัยไปเลยเพื่อความปลอดภัยนะ
เจ๋งมาก
เราเอาไว้ตรงนี้ แล้วทุบออกมาตรงนี้ เยี่ยมยอด ได้เวลาต่อเข้ากันแล้ว ฉันจะเอาดินกลบ นี่เป็นไงบ้าง
ว้าวเจ๋งมากเลย
ใช่นี่แหละที่เจ๋งตอนนี้ทางเข้าของเราก็มีบล็อกเหล็กป้องกันแล้ว
ดูแข็งแรงมากเลยนะพนันได้เลยว่ามันทนเพชรที่ตกลงมากระแทกได้แน่
แน่นอนแต่แค่ทางเข้ายังไม่พอหรอกเราต้องเสริมความแข็งแรงให้เพดานทั้งหมดด้วย
ก็ฟังดูดีอยู่นะ
ทำต่อไปเรื่อยๆ
จุด
เดี๋ยวนะฉันรู้ว่าจะสร้างที่หลบภัยยังไงให้เร็วกว่านี้ได้
ยังไงล่ะ
เราจะใช้คำสั่งสร้างห้องเหล็กห้องใหญ่ขึ้นมา
โห
ทำห้องขนาดมหึมาเลยดีกว่า เอาละเป็นไงบ้าง
เฮ้ยเลิศมากเลย
ฉันไปดูข้างบนก่อนนะ
ฉันชอบมากเลยล่ะ
ทีนี้เราต้องติดตั้งประตูที่เข้ากับที่หลบภัยนี้แหละ บานที่ดูหนาๆนี่น่าจะเข้าดีนะแต่ย้ายไปข้างๆดีกว่า นี่แหละ
ทนแรงเพชรที่ตกลงมาได้แน่นอน
ใช่แล้วเยี่ยมมากเลย
เข้ามาสิเราต้องทำห้องให้เสร็จนะ
สรุปว่าตอนนี้ เรามีห้องหลบภัยเหล็กสุดแกร่งอยู่ข้างใต้บ้านไม้ของเรา แต่ปัญหาก็คือ
อะไรเหรอ
มันโล่งมากเลยเราต้องหาของจำเป็นเข้ามาไว้ในนี้เริ่มจากเตียงก่อนเลย นายอยากให้เตียงของนายอยู่ข้างซ้ายหรือขวามือของฉันล่ะ
ฉันขอเลือกขวามือแล้วกัน
เลือกได้ดีเลยทางขวามือนะ
เอ๊ะขอบใจ
เตียงได้แล้วงั้นฉันจะเอาโต๊ะข้างเตียงกับโคมไฟอ่านหนังสือมาวางนะนั่นแหละ ห้องนอนเสร็จแล้วดูน่าอยู่จัง เอาละ ไปต่อกันที่ห้องน้ำดีกว่า ติดโถส้วมกับห้องอาบน้ำกันเลยพายุฝนเพชรน่าจะเข้าทั้งคืนเลยซึ่งก็แปลว่าเราต้องติดอยู่ในนี้กันพักใหญ่ๆเพราะงั้น เราต้องใช้ห้องน้ำ เอาไว้ตรงมุมแล้วกัน จริงๆแล้ว ตรงนี้ดีกว่าเราจะเอาอ่างน้ำไว้ตรงนี้แล้วเอาห้องอาบน้ำไว้ข้างๆ ต้องเช็คน้ำหน่อย
น้ำไหลแล้วก็ดูดีมากเลยด้วย
อย่างสุดท้ายนี่ไง
เสร็จหรือยังอะ
เราต้องมีอ่างล้างหน้าจะได้ล้างมือได้
เฮ้องั้นสินะ
โอเคทุกอย่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
อะไรต่อ
ครัวเป็นไง ไม่มีก็ไม่มีอะไรกินนะ
จริงนะ
เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน มีพื้นที่สำหรับเคาน์เตอร์เยอะเลย ตู้เย็นไมโครเวฟแล้วก็ เตาอบแน่อยู่แล้ว
เยี่ยมเลย
ไม่แน่นมากเกินไปนะ น่าจะพอแล้วล่ะ
เยี่ยมไปเลยล่ะ
ทีนี้ก็ห้องทานข้าว โต๊ะเป็นไงบ้าง
ดูแข็งแรงมากฉันชอบ
เยี่ยมเลย
อ๋อใช่แล้วก็เก้าอี้
มีโต๊ะแล้วจะขาดเก้าอี้ไม่ได้
ถูกต้องเลย
เอาละกับทุกอย่างที่เรามีฉันว่าเราน่าจะผ่านคืนนี้ไปได้แต่เรายังขาดอะไรบางอย่าง สิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเราฉันจะเริ่มสร้างมันติดกับกำแพงนี้เลยแล้วกัน จริงๆแล้วเอาฝั่งนี้ดีกว่า ซ้ายหรือขวาดีไมกี้
ฉันเอาขวาอีกทีแล้วกัน
แน่นอนเลือกได้ดี
ขอบใจ
คอมพิวเตอร์นายอยู่ทางขวามือ
โอ้
ดูดีเลยนะเติมเก้าอี้เข้าไปหน่อยก็แล้วกันแทน
ว้าว
เรามีมุมเล่นเกมแล้วไว้ค่อยมาเล่นก็ได้ถ้ามีเวลา
สุดยอดไปเลย
อย่าลืมเติมอาหารใส่ในห้องครัวด้วยล่ะฉันจะเอาแอปเปิลใส่ตู้เย็นไว้เยอะๆเผื่อหิวแล้วกันนะ โอเคน่าจะพอแล้วล่ะ
ว้าวแอปเปิลเยอะเลยนะ
ฉันว่าน่าจะครบทุกอย่างแล้วล่ะนะ มีผนังและเพดานที่ทำจากเหล็ก มีครัว มีเตียงนอน มีเกม มีกระทั่งห้องน้ำ ไหนว่าไงบ้างไมกี้ ยังอยากได้อะไรอีกไหม
อาจจะพวกนั้นมั้ง
หืม
นี่นะ
อะไรนะ
ใช่ น่าจะได้อยู่นะ ต้นไม้ยังไงล่ะ
แง่ละ ความคิดดีเลยไมกี้
ฉันจะเติมเข้าไปอีกต้นหนึ่ง
เอาเลย ตอนแรกที่นี่ดูขาดอะไรไปหน่อย ขาดสีเขียวไปบ้าง พอมีขึ้นมาแล้วก็รู้สึกเหมือนใหม่ แล้วก็น่าอยู่ขึ้นเยอะเลย
นี่แหละ เสร็จแล้ว
ถึงตอนนี้แล้วที่หลบภัยของเราก็เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็สามารถใช้ชีวิตโดยไม่ต้องถูกสายฝนเพชรสายรุ้งหล่นใส่อีกแล้ว
ฉันดีใจนะที่เราปลอดภัย แต่ถึงอย่างนั้นฉันเองก็อยากจะเก็บเพชรจากพายุนั่นไว้บ้างอะน่าเสียดายจัง ถ้าเราไปเก็บเพชรมาได้คงรวยไม่รู้เรื่องเลยเนอะ เอาเถอะ
ที่นายพูดก็น่าสนใจดีนะไมกี้
ใช่ เสียดายจัง
ฉันคิดออกแล้ว
ฮะ
เรามาทำที่เก็บเพชรในที่หลบภัยของเราดีกว่า
โอ้ยแน่นอน ทำดีกว่า แล้วเราจะเอาไว้ตรงไหนดีอะ
ขอดูก่อนนะ แล้วถ้าเกิดเอาไว้ ตรงนี้เป็นไง เราจะขุดตรงนี้ลงไป แล้วก็จะเปิดนี่ขึ้น เยี่ยมเลย โอเค เอาละตอนนี้เราจะทำให้พื้นที่มันกว้างขึ้น ใช่แล้วแค่นี้พอ เยอะพอแล้วนะ มาถูกทางแล้ว เราจะเสริมเพดานด้วยเหล็ก เหมือนกับในที่หลบภัยของเรา
โห
เปิดตรงนี้ขึ้นมา แบบนั้นล่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว เราจะเสริมผนังด้านบนด้วย
เจ๋งเลย
เอาละน่าจะพอแล้วนะ อย่างน้อยก็สำหรับตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปกันเลย ฉันต้องใช้ลูกกรงเหล็ก ฉันจะเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
เอามาใช้ทำอะไรเหรอ
อาจจะแบบนี้มั้ง
อะไรเหรอ
จริงๆให้ตรงนี้เปิดไว้ดีกว่า
โอเค
นี่ไง น่าจะได้แล้วล่ะ ตอนนี้นายอาจจะสงสัยว่าเราใช้เจ้านี่เก็บเพชรสายรุ้งได้ยังไง ฉันจะสร้างกลไกบางอย่างไว้ข้างบนนี่ไงล่ะ ดีเลย เราต้องใช้เหล็กบนนี้ด้วย ถ้าใช้อย่างอื่นมันจะอันตราย เสริมแกร่งด้านนี้หน่อย แล้วก็ ใช่แล้ว น่าจะได้แล้วล่ะ ฉันจะเอาคันโยกไว้ที่ผนังฝั่งนี้ แล้วฉันก็จะเติมไอ้นี่ลงไปหน่อย แบบนี้แหละ ทีนี้ก็ต่อวงจรเรดสโตนเข้ากับลูกสูบเหนียว แบบนี้ yes ได้แล้ว ทีนี้ก็เชื่อมไปอีกฝั่งหนึ่ง เกือบจะเสร็จแล้ว โป๊ะเชะ
ว้าว
เรียบร้อย
เจ๋ง มันทำงานยังไงเหรอ
เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู แต่ว่าก่อนอื่นฉันต้องเก็บงานตรงนี้ก่อน
เฮ้ยเยี่ยมเลยกลมกลืนกันเลยนะเนี่ย
ใกล้เสร็จแล้วล่ะ
เยี่ยมเลย
โอเค เรียบร้อยแล้วล่ะไมกี้ นายลงไปในที่หลบภัย เข้าไปข้างในในที่ที่เราทำไว้ แล้วดึงคันโยกเลย
ได้เลย
พร้อมแล้วบอกฉันนะ
พร้อมแล้ว
งั้นก็เอาเลย
จัดไปเลย ฮะ
ใช้ได้
ว้าว
พอนายดึงคันโยกเพดานก็จะเปิดทันที เอาละนี่คือสิ่งที่เราจะทำทันทีที่ฝนเพชรสายรุ้งเริ่มตกลงมา เราก็จะสับสวิตช์อย่างที่นายเห็นเมื่อกี้ทีนี้หลังคาที่หลบภัยของเราก็จะมีรูนายเห็นท้องฟ้าไหม เพชรจะหล่นลงมาทางนี้ แล้วก็อยู่ในกรงนี่เท่ไปเลยใช่ไหมล่ะ
เท่มากเลย เราจะปลอดภัยอยู่ในที่หลบภัย แล้วก็เก็บเพชรสายรุ้งจนเรากลายเป็นมหาเศรษฐียังไงเล่า <laughs> เราพายุไม่ไหวแล้ว
ฉันก็เหมือนกันไมกี้มารีบเสริมแกร่งตรงนี้กันดีกว่า
เยี่ยมเลยล่ะ
เหล็กมันแข็งแรงกว่าหินมาก เกือบจะเสร็จแล้ว เราต้องจัดการส่วนที่ฝนเพชรสายรุ้งจะตกลงมาโดนตรงๆดีเลยสิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือรอ
ฟังดูดีเลย
ฉันจะปิดตรงนี้นะนั่นแหละเรียบร้อยแล้ว ได้ยินไหม เสียงเหมือนฝนตกเลยนะ
พายุฝนเพชรสายรุ้งเข้าแล้วไปดูกันเถอะ
คือจะให้ออกไปข้างนอกเหรอแต่ว่ามันอันตรายนะแต่ว่าอีกมุมนึง มันก็น่าดูเหมือนกันนะ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงเอานี่
ฮะ
เรือเข้าใส่เลยหมวกกันน็อกน่ะ
โอ้ดีเลยนะ
ขอบใจนะฉันลองแล้ว
รู้สึกแข็งแกร่งขึ้นมาทันทีเลยทั้งหมดก็เพราะหมวกกันน็อกนี่แหละ
ใจเย็นก่อนเพื่อนยังไงเราก็ต้องระวังตัวไว้ก่อนนะ
ไม่ต้องห่วงเราไม่เป็นไรแน่เพราะหมวกกันน็อกนี่แหละ
โอเคไปกันเลยไปดูพายุกัน
สงสัยจังว่าจะเป็นยังไง
ฉันก็เหมือนกันว้าว
โห ว้าวสุดยอดสวยจัง
ว้าวฟ้าแลบฟ้าผ่าดูสิเพชรสายรุ้งตกมาเต็มเลย ไปเอามาดีกว่า
ยิปปี้นี่แหละ
วู้ฮู้
โอ๊ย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 เจ็บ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 โอ๊ยเจ็บจังเลยเจเจ
โอ๊ยนายพูดถูกเร็วเข้าถอยก่อนกลับเข้าบ้านกันเถอะ
ฮะโอ้ยโอ้ยเจ็บ
เร็วเข้า
เฮ้ยอย่างน้อยฉันก็ได้เพชรมาบ้างอะ
เราต้องกลับเข้าที่หลบภัยแล้วเร็วเข้ารีบลงบันไดมาเถอะ
โอ้ยโอ้ยยังเจ็บอยู่เลย
ฉันปิดประตูแล้วนะ เมื่อกี้มันสวยมากเลยแต่ก็เจ็บมากเหมือนกัน
ใช่
เราโดนโจมตีมาเยอะเลยนึกสิว่าถ้าเราไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกน่ะฉันว่าเพชรมันคงจะแข็งอย่างที่เขาว่าจริงๆนั่นแหละ
มองในแง่ดีสิยังไงเราก็ยังได้มาบ้างสวยมากเลยเนาะ สงสัยจึงว่าถ้าเอาไปขายจะได้เท่าไหร่อ่ะ
ฉันว่าคงเยอะน่าดูแหละ
นี่มันสุดยอดเลยที่หลบภัยของเรามันปลอดภัยมากเลยใช่ไหมเจเจ
ใช่แล้ว
อยากลองทดสอบที่เก็บเพชรของเราไหมล่ะ
เอาสิ เราต้องเปิดเพดานนี้ซะก่อน อย่างเดียวที่เราต้องทำเพื่อให้กลไกนี้ใช้งานได้ก็คือเราต้องดึงคันโยกเชิญก่อนเลย เอาละนะ
ใช่
เอาเลย
3 2 1โอมจงเปิด โห
ว้าว
สุดยอดคิดดูสิของมีค่าขนาดนี้หล่นลงมาจากฟ้าแหละ
ใช่ไหมล่ะ ดูสิว่าเราเก็บเพชรสายรุ้งตรงนี้ได้มากแค่ไหนแล้วสุดยอดเลยหล่นลงมาเป็นกองเป็นกองเป็นกองเลย
เฮ้ยเหลือเชื่อสุดๆเลย นี่เจเจ
ว่าไง
นี่มันเริ่มดึกแล้วนะพอแค่นี้ก่อนเถอะตอนเราตื่นนอนพรุ่งนี้เช้าจะมีเพชรสายรุ้งมากกว่าที่เราจะนึกภาพออกซะอีกตื่นมาอีกทีก็กลายเป็นคนรวยที่สุดในโลกไปแล้ว
ถูกต้องเราควรจะไปพักผ่อนกันก่อนพรุ่งนี้จะต้องเป็นวันที่น่าตื่นเต้นมากแน่ๆ
<laughs> รอให้ถึงพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วล่ะเราจะเอาเงินไปทำอะไรกันดีอะซื้อคฤหาสน์ไหม
ก็อาจจะ โอ้ ไม่ชอบเสียงแบบนี้เลยแฮะ
ฟ้าผ่าแค่นี้จะทำอะไรเราได้งั้นเหรอไปนอนกันดีกว่า
โอเค ฝันดีนะ
ฝันดี
เอาละเช้าวันใหม่แล้ว ฟังดูเหมือนฝนเพชรสายรุ้งจะหยุดแล้วนะ ซึ่งก็แปลว่าเราไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกอีกแล้ว
ถูกต้อง ฉันจะถอดของฉันออกด้วย นี่แหละ พวกเรารออะไรกันอยู่นะ ไปดูกรงเก็บเพชรกันดีกว่า ฉันต้องไปดูว่าเพชรจะกองสูงแค่ไหนแล้ว ต้องรีบไปดู เร็วเข้า
ไม่ต้องบอกซ้ำหรอก ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกัน
ฮะ อะไรเนี่ย
ไม่นะ
เพชรของเราไม่หมดแล้ว ไม่เหลือสักอันเลยอะ
โอ้ ไมกี้ กองเพชรของเราคงจะโดนฟ้าผ่านะสิ
จริงเหรอ เกิดเรื่องแบบนั้นนะเหรอ โหย
ขึ้นไปข้างบนกันเถอะเพื่อน
โอเค
ถึงเวลาเช็คความเสียหายแล้ว ฮะ
หยุดทำไมเหรอเจเจ
คันโยกมันไม่ทำงานนะสิ ถ้างั้นฉันจะลองใช้อีเตอร์ขุดดู
เกิดอะไรขึ้นกันนะ
ถามได้ดี
หืม
โอ้
เกิดอะไรขึ้นฮะมีอะไรเหรอ ฮะ
ว้าว
ว้าว
นี่แหละคือที่เหลืออยู่
ไม่มีทาง บ้านเราพังเป็นชิ้นๆ เราจะเอายังไงต่อ
ไม่เป็นไร ลองคิดดูสิถ้าเราไม่สร้างที่หลบภัยจะเป็นยังไงเราคงเดือดร้อนหนักแน่
ก็จริงนะ
อีกอย่างเรายังมีเพชรสายรุ้งที่เราเก็บมาไว้เมื่อคืนอีกนี่นา ไม่ได้เยอะเท่าที่คิดแต่ใครจะสนกันล่ะสิ่งสำคัญก็คือเรารอดจากพายุต่างหาก
นายพูดถูก
ถ้าชอบการผจญภัยของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะ อีกอย่างติดตามเราทาง Twitter Instagram และ TikTok ได้ทุกเมื่อตามลิงก์ที่มุมขวาเลย
ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันครั้งหน้า